วันนี้นะครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะไปเล่นที่เกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลสาริกาดงนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านอย่างเบรนท์ฟอร์ด นะครับคู่นี้จะคิกออฟในเวลา ห้าทุ่มสามสิบ นาทีนะครับตามเวลาในประเทศไทยของเราสำหรับทางด้านนิวคาสเซิลเองนะครับโอ้โหช่วง สาม เกมที่ผ่านมาไม่ค่อยจะดีเลยนะครับเกมที่แล้วเนี่ยโดนไบรตันนะครับกดไปถึง สาม ประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับผลงานแตกต่างกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในของกุนซือโทมัสแฟรงค์นะครับผลงานค่อนข้างดีจาก ห้า เกมหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครเลย ชนะ สอง เกมนะครับเสมอถึง สาม เกมเลยนะครับ ไม่แพ้ให้ใครเลยสำหรับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะเฉพาะเกมหลังสุดนะครับส่วนคู่นี้นะครับที่เคยพบกันนะเป็นนิวคาสเซิลนะครับที่บุกไปชนะในบ้านเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับแบบเฉือนๆนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูสภาพผู้เล่นกันบ้างของสาริกาดงก่อนนะครับวันนี้มีทางด้านจาคอบเมอร์ฟี่นะครับเคอร์วิลสันนะครับแอนโทนีกอร์ดอนนะครับบูโน่กิมาไลนะครับตัวผู้เล่นวันนี้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มแน่สำหรับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับส่วนฝั่งทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเองตัวผู้เล่นยังคงคงเดิมนะครับพวกทางด้านเอ็มโบโมนะครับอาวิซิซ่านะครับลงบัญชาการให้กับทางกองหน้าของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับเลยต่างประเทศวันนี้เปิดมาให้ทางด้านนิวคาสเซิลนะครับยังดูเหนือกว่าแม้ว่า สาม เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับเปิดมาที่ หนึ่ง ช่วงตัว จากเลทจากต่างประเทศนะครับยังมองว่าทางสาริกาดงเนี่ยเหนือกว่านะครับด้วย ผู้เล่นเองนะครับแล้วก็องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับผมมองว่าวันนี้นิวคาสเซิลด้วย สาม เกมที่มันไม่ชนะใครมาเนี่ยเกมเนี่ยผมว่านิวคาสเซิลต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับยังมองมานะครับความดุดันในบ้านนะครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยเสียงเชียร์เอง อันนี้ก็เป็นจุด เด่นของทางด้านนิวคาสเซิลอยู่แล้วนะครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับผมอยากให้ลุ้นประตูที่ สอง กับทางด้านนิวคาสเซิลได้นะครับการที่ทางด้านเบรนท์ฟอร์ดฟอร์มดีก็ตาม แต่มันเล่นในบ้านของสาริกาดงต่อหน้าแฟนบอลของ สาริกาดงเนี่ยว่า ไม่น่าจะรอดนะครับขอมองประตูที่ สอง ไปกับทางด้านอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ